ัดสินใจเข้าไปแลกเบอร์น้องบอกว่าเพื่อเจอไอ้ก็เลยทิมเบอร์ไอไว้เพื่อน้องจะโทรมาสวัสบาดีทุกคน ยินดีตอนหลับเขาสู่สองสมผิด l a o เนาะมกเฮากะมือนีกะมาอยู่มุมเก่ามุมเดิมนอนทุกคนเนาะอย่าเผาเบื่ออย่าเผานายกันเด้อทุกคนเด้อวันนี้เฮากะมาอยู่มองเก่าเนาะมุมเก่าในแต่มุมเดิมวัอนี้เฮากับบุ๋มมียังไลนเนาะทุกคนเนาะเฮากะสีมาเรียสันเพลงคือเก่าเนาะทุกคนเนาะฟังสู่พีสู่น้องฟังะนะทุกคนเฮากะสีบุ๋มมียังมีแต่ เพลงนี่แหละสีให้พี่ให้น้องรับฟังเป็นมีเพลงพขอๆทุกวันให้ทุกคนได้หลับส้มรับฟังเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> เพงนจะเป็นเพลงนั่นเลยแหละประมาณเดือนกว่าเนาะทุกคนเนาะที่เขาปล่อยมากนะแต่ว่าเขากระมักฟังเพลงแบบนี้แหละทุกคน <Okay. S 1> แต่ว่าถ้าคนได้เขามากกะ ฟังใดกับฟังไปเนอะทุกคนเนาะถาคนไดฟังบไห้ค่ะผ่านไปเนอกะกับบ่าวกันเนอะทุกคนเนอะวันนี้เฮากับซิมารีเอกสารเพลงเพื่อเจอเนอะทุกคนเนอะของตักแก้วมีซีโอเคทุกคนถ้าว่าก่อนจะไปฟังเฮาขอฝา,ากพี่ผากเนอะก,กดไลค์กดติดตามเลยค่ะ กดกระดิ Hoy, ality, ่งดังกิ้งกิ้งกิ้งให้เฮาเลยทุกคนเนาะสีบัวผาคลิปใหม่ๆครอบครัวเฮาฮะแต่ว่าตอนนี้เฮากะฝนกระตกจัะหน่อยเนาะทุกคนเนาะอยู่ข้างนอกแต่ว่าโอเคทุกคนเฮากะมาฟังกันเลยเนาะทุกคนเนาะ เมื่อเจ้าได้บอก็คือบุคคลบริสัรละกเจ้าของนี่ครอบครัวเกษตอ่ะสังวสบรจ้าของเนาะอุ้ยไดอยู่ตัวคนไดอยู่ ในเมื่อแลกที่ได้พบหน้าน้องนั่งงามแท้นาหัวใจตกลงบาทาแล้วสัดสินใจเข้าไปแลกเบอร์น้องบอกว่าเพอ่เจอไอก็เลยทิมเบอร์ไอไว้เพื่อน้องจะโทรมา วันเวลานผ่านไปจนอ้ายไปมีคนใหม่คนที่อายนานพักและใส่ใจอยู่ซื่อๆนองก็โทรมาแล้วทําไมว่าสองเฮามาเป็นแฟนกันมอ่งโนโนโน โนนนตอนที่ออ้นั้นลงทักเจ้าเป็นอย่างน้องน้องจึงบอสนใจเพอายไไปมีคนใหม่น้องอยากตามมาหาอยากที่บอกให้เจ้าฟังได้ไประโยเพียวให้บอสนใจและบอแค่เจ้าเดนอน,อน้องล่ะไอ้มีงทำสัญญากับคนใหม่แล้ว ไปจนอ้ายไปม,มีคนใหม่คนที่เขานานหักและใส่ใจดูสิอน้องก็โทรมาแล้วําไอาว่าสองเหามาเป็นแฟนกันบอ ตอนที่อ้านั่นลงฮักเจ้าเป็นอย่างนอนอนอน้องจึงบอสนใจเอรายไปมีนคนใหม่น้องอยากตามาหาอยากสิ่บอกให้เจ้าฟังได้ไปโยคเดียวให้บอสนใจแล้วบอแค่เจ้าเดินนองละอาะอ้ยม่ทำสัญญากับคนใหม่แล้ว อวาทีอ่อายนั้นลงหักเจ้าโอ้เจ้าบ,บ่สนใจพออายไปมีผู้ใหม่น้องอยากตามาหาอยากสิบอกให้เจ้าฟังได้ไประโยคเดียวให้บ่สนใจและบอกแม่เจ้าเดอน้องละให้มีทำสัญญากับคนใหม่แล้วอห้มำ กัคนมแล้โอเคทุกคนเพลงนี้ก็จบเป็นเทีย์เรียบร้อยเลยเนาะทุกคนเนาะ การแสดงของเขาออกมาได้ดีเนาะทุกคนเนาะมันเป็นเพลงที่วพังไปแบบอินไปนะทุกคนพะเสียงดีสุดหยอด้าวาทุกคนอยากฟังตนฉบกกับกกลับไปฟังของเพิ่นได้เนาะอีกไว้ๆนี่แหละเพื่อนก็สิมีเพลงใหม่ของเพิ่นอีกไปติดตามเพื่อนไปหลับชมรับฟังของเพื่อนได้เนาะทุกคนเนาะมันเป็นเพลงที่วสนุกนะทุกคนสบายพังนะโอเคเลย ดีถามก็ช่วยเนาะทุกคนเนาะ้าวะมากเข้ากับเขามากเลยกับฝากกดไลค์กดติดตต้าบนะกดกระดิง่งให้เข้าเด้อทุกคนเนาะเพื่อเข้าสีเห็ดคลิปในไม่ออกมาเลยมันดีนะทุกคนให้มันเป็นกำลังใจของเขานะเอ่อท้าคนใดเขามากเลยกับกดฝากกดกับบัว่ากันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าถ้ากสี่ห้กำลังใจเขามันฝากด เท่าก็ได้เนาะทุกคนเนาะเท่ากับพาฝึกลายๆท่านหลายๆคนนี่แหละเพื่อเป็นกำลังใจให้เอานะทุกคนทางเทีงนี้ขอเพาะแค่ว่าโอเคเนาะทุกคนนะเนาะเท่ากับขอจบคลิปสามีเนาะทุกคนเนะน,นะนาะคลิปหน้าพร้อกันไหมโอเค